เปิดมาได้3วันพี่หม้อไม่พออะไรไม่พอคือแบบกลายเป็นว่าผลตอบรับดีมากมันจะมีรสชาติแบบน้ำซุปเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มันก็จะออกเผ็ดหน่อยคล้ายๆแจ่วฮ้อนแต่มันก็จะไม่คล้ายอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่อร่อย สวัสดีค่ะชื่อก้างนะคะเป็นเจ้าของร้านบางแสนแคมปิ้งค่ะเปิดมาได้ประมาณ1ปีก่อนที่จะเปิดก็เริ่มจากนั่งกินกันเองนี่แหละพี่ช่วงโควิดไงมันไปกินอะไรไม่ได้แล้วคราวนี้เราก็กินกับเพื่อนกินกับพี่อะไรอย่างเงี้ยกินอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่มาวันนึงเราได้ที่ผืนนี้มาก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรเราด้วยความเรามานั่งกินกันบ่อยนี่แหละก็เลยเอานี่แหละขายหมูกระทะกับจุ่มตอนแรกก็ตั้งใจหมูกระทะอย่างเดียวเพราะว่ามันง่ายที่สุดละกินง่ายขายง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาไปเอามาแล้วก็แบบก็จะขายอะไรต้มๆด้วยอ่ะก็เลยนึกถึงมันก็จะมีช่วงที่แบบไปเที่ยวภาคอีสานรุ่นพี่เขาก็ทำกินกันจุ่มฮ้อนแจ่วฮ้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยอร่อยลองนี้แหละแล้วเราก็มาปรับสูตรนิดหน่อยให้มันเข้ากับคนพื้นที่นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะทางนู้นเขาจะกินเผ็ดมากตอนแรกก็มั่นใจมากหมูกระทะเพราะเราว่ามันอร่อยแต่เราไม่มั่นใจจุ่มลาวตรงที่ว่ามันใหม่มันเป็นน้ำข้นๆซึ่งแบบคนอาจจะไม่อินอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เปิดมาได้3วันพี่ขายดีหม้อไม่พออะไรไม่พอคือแบบกลายเป็นว่าผลตอบรับดีมากกับตรงจุ่มตรงนี้หลังๆมาพอคนเริ่มมากินก็หม้อจุ่มเขาก็ติดใจจุ่มกันอะไรเงี้ยแต่หมูกระทะก็ขายดีในของเขาเหมือนเดิมเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบทานง่าย มันจะมีรสชาติแบบน้ำซุปเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มันก็จะออกเผ็ดหน่อยคล้ายๆแจ่วฮ้อนแต่มันก็จะไม่คล้ายอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่อร่อยแต่เด็กอ่ะส่วนใหญ่จะทานไม่ค่อยได้เพราะว่ารสชาติมันจะจัด หมูกระทะก็เริ่มต้นจาก299นะคะเป็นหมูกระทะชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่ก็จะเป็น459ก็จะมีสันคอสไลด์นะคะ3ชั้นสไลด์มีหมูนุ่มมีกุ้งมีตับมีปลาหมึกจุ่มลาวก็จะมีเป็น2แบบให้เลือกนะคะก็คือมีหมูกับเนื้อจุ่มลาวหมูเริ่มต้นที่299ค่ะส่วนจุ่มลาวเนื้อ369บาทถ้าในส่วนของหมูก็คือมีสันคอสไลด์3ชั้นสไลด์มีตับชุดเนื้อก็จะมีเนื้อน่องลายเนื้อหนอกเนื้อชาบูเสือร้องไห้คือถ้าสายเนื้อก็ต้องเนื้อพี่แต่ถ้าไม่สายเนื้อก็หมูไงหมูเราจะสไลด์แบบอยู่ประมาณ2มิลให้มันบางๆแกว่งๆไปแล้วแบบสุกสะดุ้งขึ้นมากินได้เลยไม่ต้องจิ้มน้ำซุปเราเข้มข้น ร้านเปิดปิด5โมงถึง5ทุ่มไม่มีวันหยุดอยู่ตรงถนนบางแสนอ่างศิลานะคะถ้ามาจากบางแสนก็คือจะเป็นทางขึ้นเขาสามมุกก็ฝากร้านนะคะบางแสนแคมปิ้งค่ะมาบางแสนก็แวะมาทานได้รับประกันค่ะความแซ่บความนัวน้ำจิ้มคือดีมากน้ำจิ้มหมูกระทะคือเด็ดจริง